วิโรจน์ Restaurant นะคะ วันนี้เราพามาราคาจับต้องได้เลยค่ะ ดูบรรยากาศในร้านคนเยอะจริงๆ การันตีหลายหลายอย่างครัวคุณต๋อยด้วยนะคะ วันนี้เราสั่งผักกระเฉดผัดหมูกรอบ แกงป่าไก่เลยค่ะ
นี่นะวันนี้เรามากินที่ร้านวิโรจน์รีสอร์ทนะแต่อาหารเขาอะราคาจับต้องได้เลยแหละอยู่ในหมู่บ้านสหกรณ์นะตรงเสรีไทย เดี๋ยวเราจะชิมวันนี้ที่เราสั่งมาก็เป็นแกงป่าไก่นะคะแล้วก็เป็นผักกระเฉดผัดหมูกรอบน่ากินมากๆเราดูก่อนว่า จะอร่อยหรือเปล่าแต่ชิมก่อน
เส้นเขาเล็กดี แสดงว่าต้องกรอบ นะ อืม เลิศเดี๋ยวเราลองชิมน้ำน้ำก่อนนะ confirm การันตีโดยช่องไฉไลพาเที่ยวเลยค่ะ